สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับอาจารย์โมเดลคนสวยนะคะเฮ้ยฉันชอบโทรศัพท์เครื่องนี้มากเลยมันแต่งหน้าซะจนฉันสวยเวอร์วังอลังการงานสร้างจนตอนนี้จะจำหน้าจริงตัวเองไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> คือมันจะสวยเวอร์ไปไหนเนี่ย อาจารย์จะบอกแบบนี้นะ วันก่อนเมื่อวานเนาะเมื่อวานอาจารย์ได้เขียนเรื่องนางต้องห้าม มีหลายคนกระแสเข้ามาเยอะมากเลย แล้วบอกเลยว่ามีอีกเป็น หมื่นๆที่ไม่ได้เขียนใต้คอมเมนต์แต่ทักเข้ามาส่วนตัวต้องบอกว่าหลักหมื่น เพราะตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บีอาจารย์ตี้อาจารย์โมเดลอาจารย์ลิตาคืออ่านคอมเมนต์กันตาฉ่ำตาแฉะกันไปเลย แล้วก็ตอบคอมเมนต์จนแบบว่าโอ้เข้าใจเลยว่าโลกเราใบนี้มันมีนางต้องห้ามเยอะจริง ๆคำว่านางต้องห้ามไม่ได้แปลว่าเป็นเฉพาะผู้หญิง ผู้ชายก็เป็นนางต้องห้ามได้เหมือนกัน นางต้องห้ามแปลว่าอะไรชาตินี้เกิดมาคุณจะสวยแบบนี้ คุณจะฉลาด คุณจะได้ทุกอย่างค่ะ สวยฉลาดเก่ง จิตใจดี คือดีดีดีอ่ะเอาง่ายๆคือดีเว่อร์เลย อย่างอาจารย์เปรียบเทียบง่ายๆนะอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะเพราะว่าอาจารย์ชื่นชมน้องเขานะแล้วก็จับตามองน้องเขามาหลายปีมากๆ เพราะน้องอ่ะคือต้นแบบแห่งนางต้องห้าม อาจารย์ขออนุญาตเอ่ยชื่อคุณอ้ำพัชราภานะคะ ดารานักแสดงน่ารักมากๆ น้องสวยมาก แล้วอาจารย์ก็ได้ความรู้เรื่องนางต้องห้ามมา แล้วอาจารย์กำลังจะมองหาว่าใครนะ ที่เป็นนางต้องห้ามที่สามารถเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลย มองได้ชัดเจนมากๆว่านี่แหละคือสัญลักษณ์ของนางต้องห้ามตัวจริง อาจารย์ก็จะขออนุญาตนะคะ อย่าเป็นดราม่านะ เพราะว่าชื่อที่อาจารย์จะเอ่ยเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่มันทุกคนก็เอ่ยได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็เป็นคนของประชาชนอยู่แล้วนะคะก็เป็นนักแสดงอยู่แล้ว ก็ที่เห็นชัดมากที่สุดก็คือคุณอ้ำนะคะ คุณอ้ำเห็นไหมคะว่าน้องอ้ำเนี่ยจะเป็นขออนุญาตใช้คำว่าน้องเนาะเพราะว่าอาจารย์อายุมากกว่าเนาะน้องอ้ำจะเป็นอะไรที่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่า น้องอ้ำจะเป็นคนที่สวยมาก นางเก่งมากและนางฉลาด นางจิตใจดีมาก นางรักน้องหมา แล้วนางก็เป็นที่รัก นางจงรักภักดีเห็นไหมคะอยู่กับพี่เอมาแบบเฮ้ยตั้งแต่เข้าวงการจนณปัจจุบันน้องยังแบบยังเสมอต้นเสมอปลายยังคงที่มาก แต่เรื่องเดียวที่ชัดเจนมากๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่น้องมีความรัก น้องจะแบบ perfect อะน้องจะทุ่มเต็ม100%กับความรักทุกครั้งของน้อง อาจารย์ไม่รู้ว่าน้องมีความรักมากี่ครั้ง แต่ทุกครั้งความรักของน้องมักจบลงด้วยแบบ เรื่องที่ไม่น่าจะจบลง อาจารย์ก็แอบเก็บสถิติของน้องนะ เพราะน้องเป็นคนที่ชัดเจนที่สุดแล้วในวงการถ้าเอ่ยชื่อนี้ทุกคนจะรู้จัก แล้วทุกคนสามารถไปค้นหาประวัติของน้องได้ว่าชีวิตน้องเป็นเหมือนที่อาจารย์พูดไหม อาจารย์ต้องขออนุญาตคุณอ้ำนะคะ ที่เอ่ยต้องเอาเรื่องของคุณอ้ำมาเผย เพราะว่าบางคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าอีนางต้องห้ามมันเป็นยังไงเหรออาจารย์ หน้าตามันเป็นยังไงแล้วต้องมีชะตากรรมแบบไหน อาจารย์บอกเลยนะคะ ต้องขออนุญาตจริง ๆ คลิปนี้ต้องขออนุญาตนะคะ ที่ชัดมากที่สุดก็คือคุณอ้ำนะคะ ตามมาก็คือคุณออนอนงปัญญาวงศ์ หนิงปณิตา คุณนิวเคลียร์ คุณอะไรอีกนะที่สวยๆพี่สาวนิวเคลียร์ คุณอุ้มลัคนา แพทณปภา ใครอีกอะที่ชัดเจนมากๆที่ตอนนี้เลิกลาแล้วอ่ะแอนซิเลียมนี่ก็มีสิทธิ์นะคะคุณแอนซิเลียมก็มีสิทธิ์ คุณ นัทมีเลียอันนี้ก็มีสิทธิ์นะคะ เอาง่ายๆก็คือตอนนี้ที่อาจารย์คิดออกบอกตรงๆมีเยอะมากกว่านี้นะคะเราก็ หลายคนมากๆแหละ ที่อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ค่ะทำไมถึงต้องเป็นคนเหล่านี้อาจารย์พูดเลยว่าด้วยหนึ่งนางต้องห้ามคืออดีตชาติเคยเป็นคนที่มีบารมีมีบุญมากๆแล้วก็ไม่เคยทำกรรมกับใคร ไม่เคยทำกรรมเรื่องคู่นะคะพอคนที่หลายคนอาจสงสัยเอ้าอาจารย์ยังไงอ่ะคนมีบุญบารมีทำไมไม่มีผัวดีๆไม่มีแฟนดีๆล่ะคะทำไมถึงผิดหวังล่ะอาจารย์ก็จะบอกว่าก็เพราะคุณมีบุญเกินไปไงคุณมีบารมีเกินไปคุณไม่ได้สร้างวิบากกรรมกับเขาไงมันก็เลยทำให้คุณไม่ต้องมาชดใช้อะไรกับใครไงความรักของคุณเข้ามาแล้วก็ออกไปไวถ้าศีลไม่เสมอกันบารมีไม่เสมอกันไม่นานความรักมันก็จะ แยกย้ายถึงเวลาก็แยกย้ายแต่สุดท้ายท้ายสุดคุณเห็นไหมว่าสุดท้ายคนที่เป็นนางต้องห้าม จะ ไม่สมหวังในช่วงแรกของชีวิตเขาจะให้คุณมาเรียนรู้ให้คุณมารู้สึกว่า มันไม่ได้ perfect นะความรักหรืออะไรที่คุณรอคอยที่คุณโหยหามันไม่ได้ perfect คุณจะต้องผ่านด่านแล้วด้วยวันหนึ่งคุณจะเจอคู่แท้คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะอาจารย์บอกเลยว่าอาจารย์โมเดลอยู่กับท่านอาจารย์มังกรตั้งแต่อายุ20อยู่กับท่านอาจารย์แต่อายุ20อาจารย์มังกรเสียตอนที่อาจารย์โมเดลอายุ48 30 ปีที่ใช้ชีวิตร่วมกัน มันคืออาจารย์รอคอยมาตลอดรอคอยคนที่ใช่รอคอยความสุขที่แท้จริงมาตลอดแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดิ้นรนจะต้องแบบต้องเลิกกับเธอแล้วไปหาใหม่อันนี้อาจารย์ไม่เคยมีความคิดนี้ในศีรษะเลยในหัวเลยคือดีเกินอาจารย์บอกเลยว่าก็เลยไม่เข้าใจตัวเองตอนนั้นไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงมีอารมณ์แบบนั้นอาจารย์ก็เลยอยากบอกทุกคนแบบนี้นะคะว่า เขาเรียกว่าอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติตัวเองเราให้ทันนะคะอยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝันนะคะอาจารย์บอกเลยเพลงนี้ดีมากแล้วอาจารย์อยากเป็นกำลังใจให้นางต้องห้ามหลายๆคนถ้าคุณจะต้องผิดหวังอีกไม่รู้กี่ครั้งสิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้อง save ตัวเอง save ใจตัวเอง Safe โดยการที่ไม่รักเขาจนทุ่มสุดตัว จนไม่แบบโอ้โห ถ้าเขาออกไปจากชีวิตเราเราจะต้อง ดาวดิ้นจากโลกนี้อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะบอกตัวเองเสมอว่าเมื่อจบรักครั้งนี้มันจะมีรักครั้งใหม่ แล้วมันจะต้องมีวันหนึ่งที่เราจะได้เจอคู่บารมี คู่ที่ใช่คนที่เรารอคอยมาทั้งชีวิต อาจารย์พูดเลยว่านางต้องห้ามปลายทาง ถ้าไม่ได้อยู่คนเดียวก็จะมีคู่ครองที่ perfect ไปเลยนะคะ สมบูรณ์แบบไปเลย อาจารย์เป็นกำลังใจให้แล้วกัน มันเริ่มจะยาวแล้วคุยไปคุยมาเริ่มยาวมากๆ เอาไว้ไลฟ์สดดีกว่า จะได้ง่ายๆเข้าใจกันมากกว่านี้นะคะ เอาเป็นว่าอาจารย์ให้กำลังใจกับนางต้องห้ามทุกคนนะคะ